หนึ่งตัวน่าเชียร์กับเบียร์ข้ามคานวันนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกลิกาดครับพบกับโบโดกิมครับที่สนามLNK Sparta Park ครับเวลาเที่ยงคืนครับโบโดกิมครับเกมนี้เปิดมาที่ 0.75 ครับ และพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลที่ดีและมั่นคงนะครับก็สามารถเปิดแอปสีเขียวแล้วแอดมาหาเราเลยได้นะครับเรามีแนวทางดีๆให้พี่ๆเลือกใส่ตามแต่กันอย่างแน่นอนครับอย่าลืมแอดมานะฮะที่ @br54 ครับ ก็นัดที่แล้วครับที่เจอกันครับเป็นโบโดกิมครับชนะมาได้ก่อนครับ4-0ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดครับทางด้านของริกาดครับชนะมา4เกมและแพ้ไป1เกมส่วนทางด้านโบโดกิมครับเสมอ1ครับชนะ3แล้วก็แพ้ไป1ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเจ้าทีริกาดครับฟอร์มกำลังมาดีเลยครับทั้งในลีกและในรายการนี้ครับแต่ดันพลาดไปแพ้มาก่อนในเกมแรกครับ4-0ส่วนทีมเยือนโบโดกิมครับเอาชนะมาได้ก่อนครับแม้ว่าเกมนี้ครับจะต้องมาเยือนก็ยังดูเหนือกว่าไม่น้อยเลยครับจากสถิติเจอกันมานั้นเป็นเกมแรกที่โบโดกิมครับที่กดยับไปก่อนครับ เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างโบโดกิมครับเหนือกว่าที่ 0.75 แบบนี้ครับมองแล้วก็ไม่น่าแพงอะไรครับแต่เชื่อว่าทีมเยือนอย่างโบโดกิมครับบุกมาเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ